กาบสบายดีท่านผู้ชมทางฟังลาวแล้วก็ฟังไทยเนาะมืนน้อวนี้ทางซ่องรีสไตล์ลาวจะมาสอนตัดต่อวิดีโอแบบกระตุกรูปภาพแล้วกะ็ซูมเข้าซูมออกแบบเท,เทๆเนาะเอาไว้ลงติก๊กต k อกดังที่ตัวอย่างเฮาให้เบิ่งเมื่อกี้นี้เนาะก่อนอื่นเขาก็ต้องมีแอปแคปคั t ทุกคนเห็นบอกแอปแคปคัตตัวนี้เลยเนาะตัวที่มือข้าไปเจ้าซีไปนี้ถ้าใครบ่มีก็ไปดาวโหลดมาไวไ้ใชเนาะ ล้วก็คลิกเข้าเลยทุกคนหลังจากคลิกเข้ามาหน้านี้เราก็จะเพิ่มปเจต์ไหมเนาะตัวไม่บวกอยู่เบื้องซ้ายตัวยงใหญ่เนาะ mm hmm. เห็นบ่ตัวนี้เลยเนาะเราก็คลิกเข้าไปหลังจากที่เราคลิกเข้ามาเราก็ตัวนี้จะเป็นวิดีโอเนาะแต่เราจะเอาเป็นรูปภาพเราจะเพิ่ม15รูปภาพเนาะแต่ว่าเรามีเราเกียยไว้นี่มี5มี5รูปภาพ จะขยา,ายห้าหูภาพนี่ให้เป็นสิบห้าหูภาพเนาะตัวนี้ก็เป็นหูปน้องสาวของข้าพเจ้าเองทุกคนไปเหาเพิ่มเลย 1, 2, 3, 4, เหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาก็กดเพิ่มเนาะอยู่เบื้องขัาวุดอยู่ลุ่มพีทุกคนเขาก,กดเพิ่มเข้าไปนใจเขากกดเพิ่มเข้ามาแล้วเนาะเขามาสังเกตเมืงรูปใดที่มันบาง,งามมากระปับทุกคน เอาสองเดียวจ้มเข้าแลว้วก็ขยายออกเนะาะให้มันเต็มกอพอดีตัวที่เราจะตั้งตัวนี้เราจะเป็นหูบเต็มเนาะเป็นหุบหลวงตั้งเ้อทุกคนเอาได้ห้าหูบเราก็เพิ่มอีกเนาะใหม่เอาเพิ่มกับคลิกแท่ใหม่บวกตัวยูแจเบื้องขวาเนาะเห็นบ่กดเพิ่มเข้าไปเพิ่มอีกห้าหุบหนึ่งสองสามสี่ห้า ากดเพิ่มอยู่เบื้องลุ่มนี่เนาะเพิ่มเข้าไปทูเทีนบบง,งามคือตัวนี้เาก็ขยาย,ายออกให้มันพอดีเต็มเนาะเอาได้สิบแล้วเนาะรวมเป็นสิบแล้วเาเพิ่มสองเท่าแล้วเพิ่มอีกเท่หนึงทุกคนเพิ่มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคพอดีได้สิบทูพอดีเนาะเอาเซ็กเบื้องเนาะพอดีได้สิบรวมกันก็น ผูดออีได้สิบห้าบทุกคนงั่นสิบขออภัยได้สิบห้าบห,หลังจากนั้นเขาจะมาตั้งเวลาเนาะเขาตั้งเวลานี่เขาก็เอาตามจังหวะของเสียงเพลงเขาตามจังหวะของเสียงเพลงที่ก้าเจาที่ข้าพเจ้าโโรดเอามาไวเนาะเดี๋ยวจะแปะลิงไว้ให้ทุกคนโรดไปนำสายายูใต้คลิปด้ยทุกคนเด้อหูบแรกนี่เขาก็จะตั้งเวลาเนาะ เอาตั้งเวลาเราก็คลิกใส่หูบแรกเนาะเราก็จำบใ่เอามือจิ้มใส่แล้วก็ลากเข้าให้ได้2สองจุดสองวิทุกคนเห็นบ่สองจุดสองวิบอนที่ข้าพเจ้าขยา,ายให้เห็นนะเนาะบนมือซีล,ลงไปเนาะจะเป็นวิของมันสองจุดสองวิพอดีเนาะหูบที่สองนี่เราจะเอากำหนดเวลาเอาศูนย์จุดห้าวิทุกคน า0.5เนาะ0.5โอเคฮูปที่3กับฮูปที่3จนทอนฮูปที่15เนี่ยครัจะเอา0.5วิมืดทุกฮูปเลยนอกจากฮุบทำอิดเนาะฮุบอิดฮุบอิดจะเป็น2.2วิแล้วก็ฮูปที่3ามจำจำฮูปที่15แม่นเอากำลังดเอา0.5วิมืดทุกฮูปเลย เราจะเล่งเวลาเนาะเพื่อปูเป็นการเสียเวลาแล้วให้ทุกคนทําตามเอา0.5วิมืดหกเลยเด้อแบบง,ง่ายทุกคนหบสุดท้ายกับ0.5เนาะหบสุดท้ายกับ0.5วิหลังจากที่เราเพิ่มแล้วมืด สิบสิบห้าฮุบเนี่ยเพิ่มฮูบที่หนึ่งแมนสองสองจุดสองวิแล้วก็ฮูบที่สองจนนับฮูบที่สิบห้าแมนกำหนดเอาศูนย์จุดห้าวิมืดทุกคนหลังจากนั้นเรามามาร์กมานี่มาร์กเป็นตัวไม้บวกเห็นบ้าตัวไม้บวกนี่เนาะเอาคลิกใส่ไอแบอบลแจของฮูบเรื่อ,องามาร์ากทุกคนกดไม้บวกมาร์กแล้วก็เลื่อนเข้ามานี่มาร์กอีกทุกคนมาร์กเป็นทอรีสองเนาะ หลังจากที่เรามักล้วเหาก็ o, าจะติ๊กใส่ตัวนี้ทุกคนอานิเมชันเนาะอานิเมชันบางแอปก,ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวตัวนี้เราจะคลิกก็จะเห็นบ่ตัวบนมือที่ข้าวบรรจาซีกาคลิกเข้าไปเราก็จะมาเลือกตัวเจนเนาะตัวคอมโบเนาะทุกคนตัวเจเบื้องขวายนะคอมโบเห็นบ่บนที่ข่าวบรรจารซีเปน็นคลิกเข้าไปทุกคนคลิกเข้าไปคอมโบก็จะเลื่อนมาซอกซูมหนึ่งเนาะ มันจะมีซูมหนึ่งอยู่มันเขียนว่าซูมหนึ่งเนาะดูพี่แหละดูแจพี่แหละซูมหนึ่งเนาะกดเลื่อนเข้ามาเลือกตัวเป็นซูมหนึ่งค่อนข้างใช้เวลาเนาะทุกคนเนาะก็ต้องติดตามไปแบบซาซาจังเข้าจเข้าใจเฮ็ดเบิง้งทีเดียวแล้วก็สามารถเอาไปนไําใช้ได้เห็นบ่ลซูมหนึ่งตัวนี้เนาะบอลที่ข้าพเจ้าซีไปตัวนี้จะเป็นซูมหนึ่งเขาคลิกเข้าไปทุกคนโอเคเหมือนจะประมาณนี้เนาะ จากเราได้หูทมิตรเขาคลิกใส่ซูมหนึ่งแล้วหูที่สองหูที่สามหูที่สี่นี่เขาจะปะไปเลยทุกคนเขาจะโบส่เป็นซูมหนึ่งเนาะเขาจะมาคลิกหูที่เขาขยายออกซะเขาจะมาคลิกใส่หูที่ห้าเลยเนาะติ๊กซูดเลยห้าเขาจะไซูมหนึ่งทุกคนหูที่ห้าจำจำหูสุดท้ายเขาใส่เป็นซูมหนึ่งมั้เนะาะเห็นไหม ฮกที 5, 0, 1, ่ห้าใส่สูงหนึ่งฮกที่หกใส่สูงหนึ่งฮกที่เจ็ดเรากระใส่สูงหนึ่งฮกที่แปดเรากรใส่เป็นสูงหนึ่งที่เกเรากรใส่เป็นสูงหนึ่งที่สิเรากรใส่เป็นสูงหนึ่งที่สิใส่เป็นสูงหนึ่งที่สิ าก็ใส่เป็นสูงหนึ่งหูที่สสามเราก็ใส่เป็นสูงหนึ่งหูที่สิบี่เาก็ใส่เป็นศูงหนึ่งหูที่1ิบห้าแล้วก็หาใส่เป็นสูงหนึ่งแล้วก็กดติ๊กออกกดติ๊กออกตัวแจไเนาะเราก็กดติ๊กออกเราลองรีวิวบางก่อน,นเนาะหาบัวฟ้าใส่เสียงเพลงเธอจะเด้งประมาณนี้เนะาะมันจะมันก็จะกระตุกหูภาแบบนี้เนาะเห็นบ โอเคหลังจากที่เราใส่ได้แล้วเราก็จะเราก็จะมาเพิ่มเพลงเข้าทุกคนมานี้เ,เพิ่มเพลงเข้ามันเข้าไปเจ้าไดโหลดเข้ามาไว้อยู่ในเครื่องนะเราก็จะคลิกเข้าไปตัวภาพภาพซ้อนนี่เนาะเห็นบ่บอลที่มือ้าับเจ้าสีภาพซ้อนเราก็ติ๊กเข้าไปภาพซ้อนแล้วก็เพิ่มโอเวอร์เลยทุกคนเพิ่มมาก็ติ๊กเข้าไปเลยเพิ่มโอเวอร์ติ๊กเข้าไปเราก็จะมา ซอเป็นวิดีโอนี่วิดีโอ,โอที่ข้าประแจหลดมาไว้เนาะตัวนี้นทุกคนองจากที่เขาเห็นวิดีโอ,ท,อที่เขาดาวโหลดเขาเขาก็กดเพิ่มเลยเนาะทุกคนเนาะกดติ๊กใ่แล้วก็เพิ่มจะเล่นมาเขากดเข้ามามันก็จะเห็นเป็นตัวดำวเราตัวตัวนี้เราผสนทุกคนเขาเขาเอามือแตะใส่คางไวน้นอนแบบนี้เนาะแล้วก็ลากลงมาให้มันหายไปในภาพที่เขาจะซูเลยทุกคน หลังจากนั้นเขาก็มารีวิวคืนมึงเนาะว่าเสียงเพลงกับฮูบนี่มันจะตรงกับจังหวะมันบ่ทุกคนเราก็ลองมึงเนาะคลิกเพลรีวิวมึงเนาะตัวนี้เลยคลิกใส่เนาะจะประมาณนี้เนาะจะเด้งขึ้นแบบมีแบบเท่ๆทุกคนบอนี่อสุดยอดเลยเนาะหลังจากที่เรารีวิวคืนมันจังหวะมันกับ ความซูมเข้าซูมออกแล้วกักระตุกมุปภาพที่มันทื่อกับจังหวะของเสียงเพลงแลเฮาวก็มาปรับใส่เอฟเฟกต์เนาะเอฟเฟกต์วิดีโอเนาะเอฟเฟกต์วิดีโอเขาจะตัวนี้ทุกคนเห็นบ่ตัวเป็นไม่ดาวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์แบบแต่งลวดลายสีสันใส่วิดีโอให้มันเพิ่มสีสันให้มันสวยงามเติมเนาะเขาคิกเขาเลยทุกคน ก็มาคลิกตัวทำอิดในตัวเอฟเฟกต์วิดีโอเนาะตัวนี้เนาะเห็นบ่เราคลิกใส่เอาคลิกใส่เราจะเลือกตัวเป็นบรรยากาศทุกคนเห็นไหตัวนี้เนาะตัวบรรยากาศนี่เห็นบ่เน่ตัวที่เป็นบรรยากาศเนาะเราก็จะตามใจทุกคนมากเลยว่าจะเอาสไตล์แบบใดเนาะแต่ข้าพเจ้าจะเลือกตัวว่าผีเสื้อในความฝันตัวนี้เห็นบ่ตัวบนที่มือข้าพเจ้าสีเนาะคลิกใส่ กดทึกเนาะเห็นบ่หางมาเบิ้งคืนเพราะเอ,เอฟเฟกต์มันจะยาวกะเกินหูเหาก็ติกต๊กส่เนาะติ๊กไซเนาะจำเซนิลาขึ้นให้มันพอดีกับพูปภาพมานันเนาะเห็นบ่เขา,ารีวิวคืนก็นได้ประมาณนี้เนาะวันนี้ตัวที่สองเขาจะเพิ่มเอฟเฟกต์วิดีโอเขาอีกทุกคนแล้วก็เพิ่มมองเก้าี่แหละเนาะ คิกเขาเลยกับไซบรรยากาศที่เก้าเนาะไซเครื่องมือตัวบรรยากาศนี่หลังจากนั้นตามใจนะผู้จิมัเอาหมูมัวใจใส่แล้วว่าผู้ผีเสื้อผู้ลวดลายอย่างไดก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ความมากของทุกคนเลยแต่ข้าพระเจ้าจะเลือกตัวบับบูนี่เนาะเห็นบ่ตัวบับบูตัวแจสุดนี่ตัวบวับบูเนาะเอากระติกใส่มากจะเด้งออกมาประมาณนี้เนาะ เด้งวันนี้แล้วเขาก็จะเขาก็จะปรับเนาะให้มันพอดีครับเขาก็ตีค้างไปเขาลากขึ้นเนาะโอเคตัวนี้มันจะบอลสุดกับผู้ภาพแต่เขาก็ติ๊ีแซวเขาก็จับมันจะมันแจ๋เนาะเขาก็ตีเฉเจแล้วก็ค้างแล้วก็ลากมาจนสุดผู้ภาพไปเลยทุกคนสุดแล้วกับปะเนาะกับปะเพาะงั้นเขามารีวิวคืนหลังจากที่เขาเพิ่มแล้วแล้วเขาก็มารีวิวคืนเบื้องเนาะ ว่ามันได้ตามความพอใจรวว่บคันบมากซีสันก็ได้เราก็เปลี่ยนได้เนาะเดี๋ยวเราจะรีวิวคืนในเบิรงนทุกคนเด้อเราก็มารีวิวคืนมังน่งเนาะโอเคทุกคนเห็นบอกเราก็จะได้เป็นวิดีโอููมเข้าซูมออกตุกหูภาพแบบที่เอาไว้ลงในติ๊กต็อก ที่กำลังฮิตเนาะเรียกว่าลงสตอรี่ในเฟ e บุ๊ k ก็ได้หลังจากที่เอามารีวิวมันพอใจเอาเมือเราเขากา็อัพโหลดนะทุกคนเนาะมาเอ็กซ์พอร์ตออกเขาก็จะมาปรับตัวตัวนี้ทุกคนเห็นป่ตัวอยู่แจสุดนี่บนมือเข้าไปเจ้าซีเขากบนมือที่เข้าไปเจ้าซีไปนี่เนาะเขาก็ติ๊กใส่ติ๊กใส่ตัวตัวความละเอียดนี่เขาก็จะเอาพันกับแปดสิบพีเลยทุกคน 80p แล้วก็อัตราเฟรมนะก็ลากขึ้นมา60เลยเนาะหลังจากนั้นเราก็กดดาวโหลดตัวเป็นลูกศรซีขึ้นเห็นบ่าบนมือบนมือข่าวประชาซีไปนี่นเนาะแล้วก็คลิกใส่เลยทุกคนแปะใสล่ละมันก็จะดาวโหลดนะทุกคนเนาะมันก็จะดาวโหลดโอเคทุกคนหลังจากดาวดาวโหลดแล้วเขาก็เอาไปนำ มันก็จะเราโหลดเข้าไปในเครื่องเลยเนาะในเครื่องโทรศัพท์ในกลอรี่เราเลยเราก็จะสามารถเอาไปนำไซต์ลงติก t o อกลงสตอรี่แบบเทๆได้ทุกคนเห็นบ่เดี๋ยวเราจะมารีวิวคือในเบิงงอีกทีหนึ่งเด้อทุกคนเดอ้อ โอเคนะทุกคนก็ถือว่าเป็นการเป็นอันว่าสำเร็จเนาะถ้าไผ่มาคลิปนี้้วก็มักตัดต่อแบบนี้เนาะก็สามารถบุท่าบุเข้าใจตัวใดเจวก,กับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาสอบถามพูดคุยกนันได้เนาะก็ตัดต่อแบบง่ายๆทุกคนแต่ว่ามือใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลานนดนึงเนาะเพราะมันจะมีความละเอียดเรื่องการปรับเวลามันจะใช้เวลานิดน,นึงเนาะถ้าไผ่ บ่เข้าใจตัวใดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะคลิปนี้ก็จะขอฝากเสนิดเดอ้อผ่ายเข้ามาเบิ้งมาซูมกถ้ามักเนาะก็จะลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพระเจ้าได้ขอขอบใจทุกคน